สวีดัสสวัสดีค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน ทุกๆคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone, welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน เฮ้ย รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำสวยๆ สวยมาก สวยแบบไม่มีอะไรปิดกั้น <laughs> สวยแบบไม่มีอะไรปิดกั้น ฝนตก แดดออก แล้วรุ้งกินน้ำ อุ้ย สองรุ้งเลย หนึ่ง สอง เห็นไหมทุกคน สองรุ้งเลยนะเนี่ย สองคู่เส้นเลย สองเส้นคู่ สองคู่เส้น นั่น สองเส้นคู่เลย แต่มันอีกเส้นหนึ่งมันจะเห็นไม่ค่อยชัด โอ้ สวยจังเลย สวยจังเลย ดูทุกคน สวยมากๆเลย แบบสวยแบบไม่มีอะไรปิดกั้น <laughs> เมื่อก่อนตอนเด็กๆ สมัยตอนเด็กๆ จะเห็นบ่อยเนาะ แต่พอรู้สึกว่าโตขึ้นมา จะเห็นรุ้งกินน้ำเนี่ยค่อนข้างน้อยมากแล้วนะ ที่ประเทศไทย อันนี้แม่จะไม่รู้ แต่คือเราอยู่ประเทศไทยเนาะ เราก็จะพูดว่าประเทศไทย แต่จริงๆมันอาจจะมีแต่เราไม่เห็นหรือยังไง แต่คือมันก็ไม่บ่อย พอโตขึ้นมาก็จะไม่บ่อยแล้วที่จะเห็นมัน แต่ที่นี่เห็นค่อนข้างบ่อยอยู่นะเนี่ย สวยไหม สวยจัง สวยจัง สวยเนอะ อยู่ข้างหลังตึก หายไปอยู่หลังตึกแล้ว นั่น นั่นไง นั่นไง แล้ว สวยงาม เห็นภาพสวยๆก็อดที่จะมาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ สองเส้นคู่ เส้นหนึ่งเห็นชัด เส้นหนึ่งเห็นลางๆ แดดก็ออกนะ <laughs> แดดก็ออก พระอาทิตย์ก็เต็มดวง พระอาทิตย์ก็แบบจัดเต็มเหมือนกันฝั่งอันนี้ ฝนก็ตก พระอาทิตย์ก็จัดเต็ม รุ้งก็มี ใบไม้ก็เหลือง กินน้ำสวยๆค่ะ สวยๆ ด้านนี้สายรุ้ง อีกด้านแดดออก ด้านนี้รุ้งสวยๆ ด้านนี้แดดสวยๆค่ะ <laughs> ด้านนี้แดดสวยๆค่ะ แดดจ้าเลย พระอาทิตย์จ้าเชียว ดู ดู ทุกคนดู สองฝั่งมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> ฝั่งนี้ rainbow อย่ามาให้เจอเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า
Very big rainbow.
Yeah. คงทำใจเธอให้เปลี่ยนแปลไปจากใจ โอเค ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า bye bye เดี๋ยวถ้าเจออะไรสวยๆจะเอามาฝากอีกนะ bye bye จ้า